สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ กับหัวข้อ ใครแอบมีคุณในใจ ใครกันนะแอบมีคุณอยู่ในใจ มาดูลักษณะของเขาคนนั้นกันนะคะว่าลักษณะจะเป็นอย่างไร ไพ่จะบอกอะไรเกี่ยวกับเขาบ้าง หกถ้วย หนึ่งเหรียญ แปดดาบ โอ้โห สองถ้วย ดูเป็นเด็กๆนะ พลังงานดูเป็นแบบ เด็กๆอะ หรืออาจจะอายุน้อยกว่าคุณ เด็กกว่าคุณ เจ็ดดาบ แอบจริงๆด้วย Seven of Wands Tower เก้าเหรียญ ดีใจด้วยเป็นคนโสด <laughs> ดีใจด้วยที่เขาเป็นคนโสด โอเค คนที่ แอบมีคุณในใจอยู่ตอนนี้ ผู้อ่านว่าเขาแอบจริงๆแหละ เขาน่าจะแอบชอบคุณ แอบรู้สึกดีๆกับคุณ แต่ไม่กล้าบอก เรื่องอื่นเขาดูเป็นคนมีความมั่นใจนะ แต่พอกับเรื่องของความรักกับแบบ ไม่ค่อยมั่นใจ หรือเขายังไม่มั่นใจ ในตัวคุณหรือเปล่า หมายถึงว่า ไม่มั่นใจว่าคุณโสดจริงไหม หรือว่าคุณไม่มีใครจริงๆหรือเปล่า หรือไม่มั่นใจว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขา อาจจะแบบกำลังดูๆอยู่ แอบมอง แล้วก็คุยๆ อาจจะมาในเชิงแบบ เป็นเพื่อนก่อน หรือว่า เป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นเพื่อนที่ทำงาน ทำงานอยู่ที่เดียวกัน มาคุยกันบ้าง เป็นบางครั้งทักทายอะไรอย่างเงี้ย แต่คือยังไม่แสดงท่าทีอะไรชัดเจน ด้วยความที่เขาอ่ะเป็นคนที่ เขาไม่ค่อยเปิดใจนะ เอาจริงๆแล้วคนคนนี้ไม่ได้เปิดใจกับใครง่ายๆด้วย ลักษณะของเขาอะดูเป็นเด็กๆนะคะ มีความเป็นเด็กในตัว เขาอาจจะเป็น คนที่อายุน้อยกว่าคุณ เด็กกว่าคุณ หรือว่าอายุของเขาอะเด็กจริงๆ เด็กในที่นี้ก็ไม่ได้แบบ เด็กมากๆนะ หมายถึงว่าก็อยู่ในช่วงวัยรุ่นหนุ่มสาวอะไรแบบเนี้ย เป็น เอาจริงๆเป็นคนที่ จิตใจดีคนหนึ่ง เป็นคนจิตใจดีอ่อนโยนนะคะ อบอุ่น แล้วก็ จริงๆตัวเขาอ่ะ เขาดูมีคุณสมบัติที่ดี ดูเพียบพร้อม ไม่ได้ ฐานะก็ คืออาจจะไม่ได้รวยมากก็ได้ แต่ว่าก็ไม่ได้เดือดร้อน รูปร่างหน้าตา ฐานะการศึกษา คือ เข้าขั้นที่แบบว่าโอเคไปจนถึงดีอะค่ะ ไปจนถึงดีมากด้วย ถามว่ารวยไหม ไม่จำเป็นต้องรวย แต่ไม่ลำบาก เอางั้นดีกว่า ไม่ลำบากนะคะ แล้วก็ จิตใจค่อนข้างดี ตอนเด็กเนี่ยน่าจะเป็นเด็กที่แนวว่านอนสอนง่ายอะ ไม่ดื้อ ไม่ดื้อไม่ซน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นคนหัวอ่อน ไม่ได้เป็นคนหัวอ่อนแบบยอมใครไปหมดทุกอย่างนะ เขาเป็นคนที่ มีความคิดเป็นของตัวเอง นะคะ แล้วก็ ค่อนข้างที่จะ เขาไม่ใช่คนใจร้อนนะ แต่เวลาที่โกรธ ค่อนข้างน่ากลัว แบบเวลาปี๊ดแตกอะค่ะ แต่มันต้องสุดจริงๆอะ ต้องสุดจริงๆเขาถึงจะแบบ เปรี้ยงลงมาเหมือนฟ้าผ่าอย่างเงี้ย ใจร้อนไหม ผู้อ่านว่าไม่เชิงใจร้อนแบบไปซะทุกเรื่องนะ คือโดยชีวิตปกติ ของเขาแล้วอะ เขาไม่ได้เป็นคนที่ ใจร้อน หรือว่าฉุนเฉียวหงุดหงิดง่ายอะไรขนาดนั้นน่ะ เขาค่อนข้างจะเป็นคน น่ารักด้วยซ้ำ แต่ตัวเขาเองเป็นคนที่มีความ ขี้กังวล ขี้กังวลแล้วเขาก็อย่างที่บอกอะเขาไม่ได้เปิดใจให้ใครง่ายๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าการที่เขาแอบชอบคุณ เขาก็คงไม่มา เปิดเผย แบบ ทันทีอะค่ะ จะต้องแน่ใจซะก่อนอะว่า ถ้าไปจีบ ถ้าเข้าไปบอกว่าชอบคุณอย่างเงี้ย เขาจะไม่เสียหน้า เขาจะไม่ถูกปฏิเสธ เขาค่อนข้างจะคิดมาก แล้วมีอะไรก็ไม่ค่อยจะบอกใครด้วย ถ้าเขาชอบคุณเขาก็แอบอยู่ในใจคนเดียวอะไม่มีการไปปรึกษาเพื่อน ไม่มีการไปปรึกษาคนรอบข้าง เขาจะคิดของเขาเองคนเดียว แล้วก็ค่อนข้างจะคิดมากคิดเยอะ แต่คนคนนี้ถ้าเวลารักใครก็คือรักจริงนะ รักจริง ออกแนวคลั่งรักด้วยซ้ำ น่ารักนะ เอาจริงๆ ก็น่ารักแหละ แต่ว่า ปัญหาของเขาก็จะมีอยู่นิดหน่อยอ่ะ เขาอาจจะแบบคิดมาก คิดเยอะนะคะ ขี้นอยอ่ะ ขี้ระแวงอะไรอย่างเงี้ย อาจจะขี้หึงก็ได้ คนคนนี้ อาจจะขี้หึง พอหึงแล้วก็อาจจะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือก็ได้นะคะ แบบปกติ ก่อนจะเป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ย อาจจะแบบใจเย็นคูลๆ แต่พอเป็นแฟนกันแล้ว อะไรนิดอะไรหน่อยก็คือไม่ได้เลย ขี้หึงอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้ และที่สำคัญตอนนี้เขายังโสดอยู่ ตอนนี้เขายังโสดอยู่ โอเค ขอดู เพิ่มเติมนะคะ ไพ่ Oracle มีอะไรจะบอกเกี่ยวกับเขาคนนี้อีกไหม Palm Tree Clock <laughs> เขาต้องการความแน่ใจ ต้องการความชัวร์ ต้องการความมั่นคง ต้องการความ secure อะค่ะ คือ ต้องการความปลอดภัยอะ ต้องการความแน่ใจว่า โอเค ถ้าเขาจะสารภาพรักกับคุณ ถ้าเขาจะจีบคุณ ถ้าเขาจะเข้ามาคุยกับคุณแบบตรงไปตรงมาเงี้ย เขาจะต้องมีความ secure พอตัว ต้องมีความแบบรู้สึกว่า เขาจะไม่น่าแหกกลับไปอะอะไรอย่างเงี้ย คือเขาต้องสืบก่อนว่า คุณโสดจริงไหม คุณมีใครอยู่ในใจหรือเปล่าตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณจะปฏิเสธเขาไหม เขาอาจจะเข้ามาคุยกับคุณก่อน เพื่อดูท่าทางท่าทีของคุณว่า คุณดู คุณดูแบบ open up กับเขาไหมอะหรือว่าคุณดูแบบ ปิดกั้นแบบไม่เอาอะไม่ต้อนรับเขาอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย need time เพราะน่าจะใช้เวลานานอยู่นะ คนเนี้ยบอกแล้วว่าเขาอะขี้กลัวขี้กังวล เขาต้องการเวลา ต้องการเวลาที่จะดู เพื่อความปลอดภัยของตัวเขาเอง <laughs> นี่ไง เขาอยากจีบคุณน่ะ จริงๆ ต้องใช้เวลาค่ะ ใช้เวลา แล้วเขาก็จะแบบ เข้ามาจีบคุณเองเมื่อเขารู้สึกว่า มันปลอดภัยสำหรับเขาในระดับหนึ่ง แล้วเมื่อเวลาที่เขาเข้ามาจีบคุณนะ ก็ต้องใช้เวลาอีกเหมือนกัน กว่าที่จะแบบ step up ไปอีกขั้นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย คือแต่ละ step แต่ละ step เนี่ย ค่อนข้างใช้เวลา คนคนนี้ทำอะไรค่อนข้างที่จะ ระมัดระวัง เพราะเขา ขี้กังวล เขาขี้กลัว Let go of control issue สุดท้ายแล้วเนี่ย คือ เขาก็จะปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาตินั่นแหละค่ะ ก็คือต้องการเวลา เมื่อไหร่ที่เขารู้สึกสบายใจ เมื่อไหร่ที่เขารู้สึก ความรู้สึกเสถียรพออะ หรือว่ามีความรู้สึกว่าโอเค ปลอดภัยแล้ว ถึงขั้นที่แบบกล้าเข้าไปคุยกับคุณอะ นั่นแหละเขาถึงจะแบบเปิดใจมากขึ้น เขาไม่ได้ control อะไรนะ จริงๆแล้วผู้อ่านว่าเขาไม่ได้เป็นคนกำหนดว่าจะต้องใช้เวลาเท่านั้นเท่านี้ เขาแค่ปล่อยไปตามความรู้สึกของเขาว่าเมื่อไหร่ที่เขารู้สึกสบายใจมากกว่านี้ รู้สึกสบายใจ รู้สึกปลอดภัยมากกว่านี้ เขาถึงจะกล้าเข้ามาเปิดใจกับคุณ กล้าเข้ามาจีบคุณ หรือว่าคุณทำอะไรให้เขารู้สึก กลัวหรือเปล่าแบบ คุณอาจจะดูไม่เป็นมิตรกับเขาไหม หรือว่า คุณอาจจะมีแฟนอยู่แล้ว หรือมีคนในใจอยู่แล้ว อะไรอย่างนี้ เขาเลยไม่กล้าเข้ามาเปิดใจกับคุณ ไม่กล้าเข้ามาจีบคุณ อะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้นะ โอเค ก็จะเป็นคนลักษณะประมาณนี้นะคะ ที่แอบมีคุณอยู่ในใจ โอเค ก็จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ